โรงเรียนวัดโบสถ์ท่าช้างยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนวัดโบสถ์ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลถอนสมอ อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี บริหารงานโดยนางสาวกมลพร ภูลเพียรผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโบสถ์และดำเนินโครงการโดยนางสาวสุภรดาศรีเมฆผู้รับผิดชอบโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หก คนนักเรียนจำนวน สี่สิบแปด คน โรงเรียนวัดโบสถ์ได้ดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามยุทธศาสตร์การดำเนินงาน ห้า ด้านดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนวัดโบสถ์ได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจัดประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียนและมอบเกียรติบัตรให้แก่ห้องเรียนที่มีผลการประเมินดีเด่น ดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่โดยบูรณาการในกิจกรรมการเรียนการสอนและกิจกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ร่วมกับโรงเรียนเครือข่ายและชุมชน จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด ได้แก่การปลูกศักยภาพเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมศักยภาพด้านดนตรีด้านกีฬา ด้านศิลปะ การพัฒนาวินัยเชิงบวกของนักเรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม มีความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และสามารถประกอบอาชีพสุจริตได้ โรงเรียนวัดโบสถ์มีการดำเนินโครงการอาหารเช้าพ่อคุณ อิ่มบุญสมองใสเพื่อให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ได้รับสารอาหารครบถ้วนและเป็นประโยชน์ต่อทุกคน นอกจากนี้ยังมีโครงการอาหารดีเย็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แม้ว่าอาหารจะไม่ใช่องค์ประกอบหลักของการบำบัดการติดยาเสพติด แต่การรับประทานอาหารที่เหมาะสมทำให้ลดความอยากรู้อยากลองได้ในระดับหนึ่ง มีการออกกำลังกายหน้าเสาธงขยับกายสบายชีวี หลีกหนียาเสพติดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดให้นักเรียนก่อนวัยเสี่ยง มีการมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนที่เรียนดีประพฤติดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและช่วยเหลือสังคมด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดครบร้อยละหนึ่งร้อย มีศูนย์ดิจิทัลชุมชนในโรงเรียนเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และยังเป็นการป้องกันตนเองให้ห่างจากยาเสพติด สอง มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนวัดโบสถ์จัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียน มีการคัดกรองนักเรียนทุกคนในทุกภาคเรียน มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดผลการดำเนินงานดังกล่าวพบว่านักเรียนโรงเรียนวัดโบสถ์ปลอดยาเสพติดร้อยละหนึ่งร้อย สาม มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนวัดโบสถ์มีห้องแนะแนวให้ศึกษาเรียนรู้เพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่นๆ ได้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลถอนสมอ นอกจากนี้ยังจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์เพื่อให้คำปรึกษาและคำแนะนำกับนักเรียนที่มีปัญหา สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวังโรงเรียนวัดโบสถ์มีตู้แดงเสมารักษ์เพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข มีชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติดเพื่อให้ความรู้เรื่องภัยของยาเสพติด และจัดกิจกรรมรณรงค์ต่างๆเพื่อเป็นการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนวัดโบสถ์มีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ห้องเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ คลินิกและชุมนุมเสมารักษ์เพื่อป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ในการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข หนึ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลถอนสมอ สอง สถานีตำรวจภูธรท่าช้าง สาม ตัวแทนผู้ปกครองและชุมชนผู้ใหญ่บ้านหมู่หก สี่ วัดโบสถ์ ห้า โรงเรียนอนุบาลพรหมบุรี หก โรงเรียนวัดเตยและ เจ็ด โรงเรียนวัดพิกุลทอง ได้ร่วมทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความเป็นพลเมืองดีและมีจิตอาสา มีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ ผลจากการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องส่งผลให้โรงเรียนมีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศคือการส่งเสริมผู้เรียนตามศักยภาพที่แตกต่างเพื่อพัฒนาทักษะทางสมองหรือ อี เอฟ ของเด็กนักเรียนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โดยใช้กิจกรรมการปลูกผักตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อป้องกันตนเองจากยาเสพติดกิจกรรมที่ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นโครงการที่ประสบผลสำเร็จเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการและสอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนการสอนโครงการโรงเรียนสุจริต ผลจากการดำเนินงานพบว่านักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวัดโบสถ์มีทักษะทางสมอง Executive Function อี เอฟ เพิ่มขึ้นร้อยละแปดสิบจากกิจกรรมการปลูกผักตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ทักษะด้านการริเริ่มและลงมือทำ ทักษะการวางแผนจัดระบบดำเนินการและทักษะด้านการมุ่งเป้าหมายป้องกันตนเองจากยาเสพติดจากกิจกรรมการปลูกผักตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่ผลการปฏิบัติงานผ่านเว็บไซต์โรงเรียน Facebook และจดหมายข่าวเป็นต้น ส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์และยอมรับดังนี้ โรงเรียนวัดโบสถ์มีผลการประเมินองค์กรระดับคุณธรรม ได้รับรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับทองโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการทดสอบโอเน็ตปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคีตศิลป์มวยไทยงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงนวัตกรรมหรือวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ เรื่องการพัฒนาทักษะทางสมอง Executive Function อี เอฟ ของเด็กนักเรียนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทครูผู้สอนระดับดีเยี่ยม โรงเรียนวัดโบสถ์อำเภอท่าช้างขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่มุ่งมั่นพัฒนาแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันและส่งเสริมเยาวชนไทยให้เป็นพลเมืองดีมีคุณภาพในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติสืบไป